สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สถานีนะครับอาคิฮาบาระนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ตอนนี้เราด้านหลังจะเป็นเจ้าตัวนี้เลยครับ Yodobashi นะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งนะครับร้านเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ ที่ต้องบอกว่ามีความฮอตฮิตพอสมควรนะครับสำหรับคนไทยเนาะที่จะมาญี่ปุ่น ก็เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันนะครับ ว่าเฮ้ยข้างในนะครับเกี่ยวกับพวกกล้องพวกอะไรพวกเนี้ยมันเป็นยังไงบ้าง ที่สำคัญร้านนี้นะครับป้ายข้างหน้าเขียนไว้ว่าสามารถทำ tax refund ได้ด้วยก็คือ ราคาที่อยู่ด้านหน้ามันจะ tax refund ไป สิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นราคาค่อนข้างจะดีนะครับ แต่เท่าที่ผมดูหลายร้านกล้องหลายๆร้านในประเทศญี่ปุ่น ก็คือราคาแพงกว่าไทยพอสมควรไม่ได้แนะนำให้มาซื้อ แต่ถ้าจะมาเก็บบรรยากาศนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันครับ เดี๋ยวไปกันครับ เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปดู กล้องแล้วก็ไปกินข้าวกันก่อน เพราะว่าที่ตึกนี้มันจะมีพวกร้านค้านู่นนี่ด้วยที่ชั้นแปดเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่นะครับก็ อันนี้ให้ดู นิคอน เอ่อต่างๆนะอันนี้ ซี เอฟ ซี นะครับ ราคาหนึ่งแสน สามหมื่นเยนก็ประมาณ สามหมื่นบาทสำหรับเจ้าตัว body แล้วก็ tax refund ได้นิดหน่อย นี่ราคาการนะครับ ก็หกสิบสี่กิก ตัวสองร้อยเมกราคาอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาท เมืองไทยขายอยู่ตัวนี้ประมาณ หกเจ็ดร้อย ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็เตรียมไม้พร้อม ยังมี ดี เจ็ดแปดศูนย์ ดี แปดห้าศูนย์ อยู่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น Nikon ดี หก นี่ปึ๊บ ดี ไฟว์ แล้วก็มามีเป็น โอ เอ็ม System มี โอ เอ็ม ห้า ที่ยังไม่ได้เข้าไทยนะครับ นี่ โอ เอ็ม ห้า ตัวเป็นๆ ปึ๊บ ราคาก็ ประมาณหนึ่ง แล้วก็มี โอ เอ็ม วัน ตัวล่าสุดเลย นี่ราคา สองแสนเจ็ด ตัวนี้แสนห้า มีเลนส์ต่างๆ ค่อนข้างจะครบ ครับ ตรงนี้ก็เป็นเลนส์ทั้งหมดของ โอ เอ็ม System ตัวเล็กๆที่ไม่ได้ใหญ่มากก็อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้ฝั่งนี้จะเป็น Tamron ลองมาดูราคากันได้ เลนส์ Canon Sigma นะครับ ส่วนนี้จะเป็น Canon เลย ซึ่งปกติแล้ว Canon อ่าชื่อนะครับจะไม่เหมือนที่ไทย อย่างนี้จะเป็น Kiss X หนึ่งศูนย์ ไอ เอ็กซ์ สิบ ซึ่งผมก็จำไม่ได้หรอกว่า เฮ้ย มันชื่อเทียบกับไทยมันคือตัวไหนเนาะ อันนี้ เก้าสิบ ดี หก ดี นะครับ ห้า ดี แล้วก็อะแดปเตอร์ต่างๆ อุ้ย อันนี้ก็จะเป็น อาร์ หก Mark ทู อาร์ สาม ดูบรรยากาศกล้อง ถัดมาก็จะเป็น เอส ไฟว์ Mark ทู ที่ เฮ้ย มี ตอนนี้มี demo แล้ว ไม่รู้ขายหรือยัง อาจจะต้อง pre-order เนาะ อันนี้น่าจะคนแรกที่ขายคือวันที่ สิบหก เดือนสอง ตอนนี้เรามา กัน สามสิบเอ็ด นะครับ เดือนหนึ่งยังไม่ขาย มี ห้าสิบ เบามากเลย ไม่รู้ตัว demo หรือเปล่า มี เอส หก นะครับ พานา และ เอส ไฟว์ Mark ทู ราคา สามแสน เยน เลน เพียบ บรรยากาศโดยรอบ วันนี้มาเป็นโซนี่ล่ะ มี demo หกร้อย G Master ด้วย ไว้ใส่กับ เอ เจ็ด ซี อันนี้ให้ดูบรรยากาศอีกนิดหน่อยนะครับ พอดีเขาไม่ได้ใช้กล้องเนาะ อ่ะ ให้ดูรอบๆแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ร้าน Bic Camera นะครับ นี่ มาเข้าไปกัน ก็ตอนนี้นะครับอยู่ที่ Bic Camera เนาะ อย่างแบบที่เมื่อกี้บอก ตอนนี้กำลังลงมาที่ชั้น วี สอง ก็จะเป็นชั้นเกี่ยวกับกล้องนะครับทั้งหมด นี่นะครับ อุปกรณ์เสริมกล้อง ต่างๆ ฟึบ มีโดรนมี ดี เจ ไอ อุปกรณ์เสริม โหลด อันนี้ขาย ห้าหมื่นกว่าเยน หมื่นสอง หมื่นสาม ไทยขายอยู่ เก้าพัน นะครับ มี แอล เจ็ด นะครับ กล้องนานมากๆก็ยังมี เลนโตกิน่า ตอนนี้นะครับก็อยู่ Yodobashi สาขาชินจูกุนะครับ นี่ให้ดู ก็มีความใกล้เคียงกัน แต่เนี้ยมันจะมีความแบบ local กว่า เมื่อกี้มันจะมีความแบบ ร้านของแบบจริงๆเลยอ่ะ โซนี่ ฟุบอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ GoPro กล้อง cinema นี่นะครับ อุปกรณ์ GoPro อันนี้นะครับก็จะเป็นโซนด้านหลังนะครับ มี Canon Nikon อุปกรณ์สาย Shutter นี่ Pentax นะครับ ฟิล์มกล้องต่างๆ อันนี้ตัวที่น่าจะเป็นตัวที่เขาเน้นนะครับ คือ เอ เจ็ด สี่ บวก สามห้าหนึ่งจุดแปด มี Sigma มี หกพันสี่ อันนี้เรากำลังขึ้นไปชั้นสามนะครับ มีชั้นหนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ขายพวก tripod ชั้นห้าขาย camera bag แล้วก็ชั้นหกเป็น event space มาเรามาดูกัน มีชั้นสาม เดี๋ยวมีไฟต่างๆ วันนี้เรามาหาเขาชู ไฟจะเต็มมาก ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ร้าน Fujiya Camera นะครับ นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีอะไรนะ
นากาโนะ
นากาโนะนะครับ ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่มีคน recommend มาค่อนข้างจะเยอะว่า เฮ้ย ลองมาดูร้านนี้กันนะครับมาเราไปดูกัน โอ้ นี่นี่เลย
สี่พันห้า
โอ้ มีกล้องมือสองแล้วเยอะมาก อันนี้จะเป็นส่วนของ Canon นะครับ นี่ เอ เจ็ด สี่ อันนี้เป็นของ โอ เอ็ม System เจหกมือสองเพียบเลย ราคาประมาณ ห้าหมื่น บาท เอ เจ็ ซีมีทุกตัว แล้วก็อันนี้เราจะขึ้นไปกันชั้นสองนะครับของฟูจิยะ ก็จะมีบันไดขึ้นไปฟึบ เดี๋ยวไปดูกัน เมื่อกี้ก็ให้เห็นไปประมาณหนึ่งละ โอ้ยมีอีกโซนใหญ่เบิ่ม ในนี้ก็จะมี ที่ไม่ใช่ Canon กับ Sony เพราะสองอันจะอยู่ข้างล่างเนาะ มีของเยอะมาก อันนี้นะครับก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับที่จะขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์วิดีโอนะครับรวมถึงอุปกรณ์เสริมทั้งหมดก็จะมีนะครับพวกกล้องวิดีโอเลนส์ที่ถ่ายวิดีโอเลยอุปกรณ์วิดีโอต่างๆไมโครโฟนนะครับก็จะอยู่ในฝั่งนี้ อันนี้นะครับก็จะได้เห็นพวกกล้องแบบ Blackmagic กล้อง Cinema นะครับกล้องถ่ายทำที่แบบเยอะมากๆแล้วก็กล้อง Action Cam ราคาก็ตามภาพเลยครับ อันนี้ Blackmagic ก็เยอะมากๆอันนี้ก็จะเป็นส่วนนะครับของกล้อง Cinema เลยอันนี้อยู่ด้านล่างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นฝั่งชั้นข้างบนนะครับจากฝั่งวิดีโอเมื่อกี้เนาะก็จะมีอุปกรณ์เสริมนะครับเกี่ยวกับกล้องทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟต่างๆนะครับอุปกรณ์ขาตั้งบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับ อย่างเนี้ยไฟกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า มีขาตั้งไฟมีขาตั้งนะครับอย่างที่แจ้งไปคือของค่อนข้างจะครบครันมากๆนะครับสำหรับเจ้าตัวร้านฟูจิยะร้านนี้ อันนี้ก็จะมีพวกหัวบอลของกล้องก็จะมีขายเช่นเดียวกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ชินจูกุนะครับ เป็นเรามาร้าน Map Camera นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปกัน ร้านนี้จะมีประมาณ สี่ห้า ชั้น ซึ่งชั้นแรกจะ เป็นร้านไลกาแต่เราจะขึ้นไปชั้น สี่ชั้นห้าเลยเพราะผมยังไม่ได้ขึ้นนะครับ วันนี้คือ ให้ดูเนาะ ชุบ อ่ะ เราขึ้นไปชั้น สี่แล้วกัน มี Canon Olympus Pana นะครับ อันนี้ข้างล่างมี Hasselblad มี ชั้นหนึ่งเป็น Leica ชั้นสองเป็นโซนี่ชั้นสาม Nikon Fuji นะครับไป เรามาดูบรรยากาศกันนะครับ เราจะมีกล้องมือสอง เป็น Sigma ดี เอส แอล อาร์ พานา มีทั้งมือหนึ่งมือสองนะครับ มาดูกันได้ มีโอลิมปัส เดี๋ยวเราไปดูชั้นอื่นกันครับ
ตอนนี้เราก็มาดูกันที่ชั้นสองกันนะครับ ก็จะเป็นโซนของทางโซนี่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะมีทั้งกล้องโซนี่มือหนึ่งแล้วก็กล้องโซนี่มือสอง มีเลนส์ First Party นะครับที่เป็น E mount ค่อนข้างจะเยอะอย่างตรงนี้ก็คือจะเป็นโซนของ Sigma E mount ทั้งหมดเลยที่สามารถใช้งานได้กับกล้องโซนี่ก็ราคาค่อนข้างจะโอเคมากๆด้วย ซึ่งโซนเมื่อกี้ก็จะเป็นโซนมือสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนมือสองเช่นเดียวกันแต่จะเป็นพวกเลนส์ค่าย มี GoPro นะครับแซมๆมานิดนึง ตัวนี้ครับก็จะเป็นอุปกรณ์มือหนึ่งนะครับจากทางโซนี่เลยนี่ฟรุป อุปกรณ์นะครับต้องบอกว่ามีแทบทุกตัวนะครับเหมือนคุณอยู่ที่ Sony Store ประเทศไทยกันเลยทีเดียวครับ อุปกรณ์เสริมนะครับครบครันมากๆอย่างไทยเนอะจะไม่ได้สต็อกพวกฝาปิดเลนส์ที่นี่มีครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นให้ลองเนอะว่าเฮ้ยการทำงานนะครับของเจ้าตัวกล้องเป็นยังไงอันนี้ มันอยู่ช่วง pre-order ยี่สิบ เจ็ดสิบ นะครับ แต่ผมก็เอามาในทริปนี้ด้วยก็เอามาโชว์นิดนึงเนาะนี่ก็อุปกรณ์เสริมครับเยอะมากๆนะครับสำหรับชั้นโซนี่ชั้นนี้ครับ เดี๋ยวเราลงไปดูชั้นล่างครับ ซึ่งจะเป็นชั้นของ Leica นะครับ ชั้นหนึ่งนั่นเอง เดี๋ยวชั้นนี้นะครับเราจะดูกันแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าของก็ไม่ได้มีอะไรแบบเยอะมากมายเนาะ ด้วยความที่เป็น Leica เพราะชั้นนี้จะไม่ได้มีมือสองของ Leica ก็จะมีครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ กระเป๋า Billingham นะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าที่เหมาะสำหรับคนใช้ Leica มากๆนะครับ มีเลนส์ต่างๆทั้ง เอส แอล นะครับ ทั้ง M ต่างๆนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างจะมีเยอะส่วนราคาก็ตามความเป็นไลกาเลยครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการพาชมแบบสั้นๆเนาะว่าเฮ้ยร้านกล้องบรรยากาศร้านกล้องในโตเกียวนะครับมันเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับก็สำหรับการพาเดินก็จะประมาณนี้ครับใครที่อยากให้เรานะครับทำอะไรเกี่ยวกับกล้องเนาะที่ญี่ปุ่นหรือว่าให้พาเดินอยากให้พาเดินอะไรอ่ะ ก็คอมเมนต์กันมาได้ผมน่าจะมาโตเกียวบ่อยๆเนาะถ้ามีโอกาสครับก็จะพาทุกคนไปชมกันสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่อง The Peak ของเราด้วยส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สครับขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ